ทำยังไงจึงจะบรรเทาอาการไอให้หายเร็วที่สุดนี่คือปัญหาของใครหลายๆคนนะครับแต่คุณไม่ต้องกังวลเพราะในคลิปนี้จะมีมากถึงสิบวิธีด้วยกันที่อยากจะแนะนำแล้วมีสาเหตุอะไรบ้างล่ะที่ทำให้คุณไอได้แน่นอนว่ามีเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้เป็นหอบหืดคอแห้งสูบบุหรี่การติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจหลอดลมโป่งพองกรดไหลย้อนแม้กระทั่งผลข้างเคียงจากยาบางชนิดก็สามารถทำให้คุณไอได้เช่นกันนะครับคุณรู้แล้วใช่ไหมครับว่าสาเหตุอาการไอนั้นมีเยอะแยะมากมายไปหมดคุณคงจะรู้สึกรำคาญไม่น้อยเลยทีเดียวเวลาที่คุณไอยิ่งบางคนนั้นไอได้ตลอดทั้งวันเลยก็มีบางคนไอจนหน้าดำหน้าแดงไปเลยก็มีเช่นกันนะครับมันรู้สึกแย่มากเลยนะครับเอาละไปดูคำแนะนำกันดีกว่าเรามาเริ่มจากคำแนะนำแรกกันเลยซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการดื่มน้ำให้มากขึ้นคุณก็น่าจะรู้นะครับว่าการดื่มน้ำนั้นดีต่อสุขภาพแค่ไหนและในเรื่องของการบรรเทาอาการไอก็เช่นกันถ้าคุณมีเสมหะในลำคอเมื่อคุณดื่มน้ำน้ำจะช่วยละลายเสมหะให้น้อยลงได้หรือถ้าคุณมีอาการไอแห้งๆเมื่อคุณดื่มน้ำน้ำจะช่วยทำให้คุณรู้สึกชุ่มชื่นในลำคอนะครับและนอกจากนี้แล้วยังช่วยลดอาการระคายเคืองภายในลำคอของคุณได้อีกด้วยเมื่อคุณเลือกที่จะดื่มน้ำให้มากขึ้นแล้วคำแนะนำที่สองก็คือคุณควรดื่มน้ำอุ่นแทนที่จะดื่มน้ำเย็นนะครับสาเหตุก็คือการดื่มน้ำอุ่นนั้นจะช่วยละลายเสมหะและยังช่วยให้ความชุ่มชื่นภายในลำคอของคุณได้ดีมากกว่าการดื่มน้ำเย็นนั่นเองและผมมีคำแนะนำเพิ่มเติมก็คือว่าถ้าหากว่าคุณต้องการเพิ่มรสชาติที่อร่อยยิ่งขึ้นคุณสามารถนำน้ำอุ่นผสมกับน้ำผึ้งและก็มะนาวแล้วนำมาดื่มในระหว่างวันก็ได้เหมือนกันนะครับต่อไปมาดูคำแนะนำที่สามกันเลยดีกว่าก็คือคุณควรอาบน้ำอุ่นเพราะว่าการอาบน้ำอุ่นนั้นจะส่งผลดีต่อร่างกายเมื่อคุณเป็นหวัดและภูมิแพ้นอกจากนั้นแล้วยังช่วยลดน้ำมูกได้อีกด้วยนะครับและสำหรับคำแนะนำที่สี่ก็คือจะเป็นการอมยาแก้ไอนั่นเองแน่นอนว่าถ้าหากคุณมีอาการไอแล้วมันไม่ใช่ว่าจะหายกันได้ง่ายๆคำแนะนำที่ดีก็คือคุณควรหายาแก้ไอมาอมนะครับเพราะว่าส่วนประกอบของยาแก้ไอนั้นจะช่วยลดอาการระคายเคืองภายในลำคอของคุณได้เป็นอย่างดีต่อไปจะเป็นคำแนะนำที่ห้าก็คือการใช้เครื่องทำความชื้นภายในอากาศผมขอบอกเลยนะครับว่าถ้าหากบ้านคุณมีการเปิดเครื่องปรับอากาศหรือว่าเปิดแอร์จะส่งผลทำให้อากาศแห้งและก็ในเวลานอนจะทำให้คุณมีอาการไอแย่มากกว่าเดิมแน่นอนครับยิ่งถ้าหากเป็นคนที่มีอาการระคายเคืองภายในลำคออยู่แล้วอากาศแห้งๆเย็นๆนี่แหละครับที่เป็นตัวการทำให้อาการหนักมากกว่าเดิมและสำหรับบางคนก็อาจจะมีอาการคัดจมูกด้วยก็ได้เช่นกันนะครับและคำแนะนำของผมก็คือถ้าหากมีเครื่องทำความชื้นภายในห้องแล้วแล้วก็ก็จะสามารถช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองลำคอได้ด้วยเช่นกันนะครับผมและคำแนะนำที่หกก็คือควรงดสูบบุหรี่ผมเชื่อว่าคุณก็รู้แน่นอนว่าการสูบบุหรี่นั้นไม่ดีต่อสุขภาพและยิ่งไปกว่านั้นแล้วการสูบบุหรี่จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองในลำคอมากยิ่งขึ้นและนอกจากนั้นแล้วก็อาจจะทำให้มีเสมหะมากขึ้นกว่าเดิมได้อีกด้วยยิ่งทำให้มีอาการไอหนักมากขึ้นไปอีกนะครับและถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้เลิกสูบบุหรี่ไปเลยดีกว่าครับเพราะว่าการสูบบุหรี่นั้นจะทำให้เกิดโรคต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งปอดโรคถุงลมโป่งพองและก็ยังมีโรคร้ายแรงอื่นๆอีกมากมายและถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้สูบบุหรี่ก็ตาม แต่การที่คุณอยู่ใกล้กับคนสูบบุหรี่ คุณก็มีโอกาสได้รับอันตรายจากควันบุหรี่ได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นควรอยู่ให้ห่างไกลจากคนที่สูบบุหรี่ด้วยนะครับผมสำหรับคำแนะนำที่เจ็ดก็คือให้คุณงดใช้น้ำหอมหรือสเปรย์ต่างๆด้วย ที่ผมแนะนำแบบนี้ก็เพราะว่าภายในส่วนประกอบของน้ำหอมหรือสเปรย์นั้น หรือแม้กระทั่งสเปรย์น้ำหอมสำหรับปรับอากาศก็ตาม จะทำให้โพรงจมูกของคุณมีอาการระคายเคืองได้นั่นเองครับ และมีโอกาสทำให้มีเสมหะเพิ่มขึ้นได้ หรืออาจจะทำให้เกิดอาการไอเรื้อรังได้อีกด้วย และสำหรับคำแนะนำที่แปดจะต่อเนื่องจากน้ำหอมและสเปรย์เมื่อกี้นะครับ ซึ่งก็คือคุณควรหลีกเลี่ยงฝุ่นละอองและควันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นควันจากรถยนต์ ควันจากการทำอาหารก็ตาม หรือแม้กระทั่งฝุ่นควันอื่นๆ ล้วนเป็นมลพิษทางอากาศทั้งนั้นนะครับ ซึ่งจะส่งผลทำให้คุณเกิดอาการระคายเคืองภายในโพรงจมูกและก็ลำคอได้ ดังนั้นคำแนะนำก็คือให้คุณสวมหน้ากากอนามัยด้วย เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองจากมลพิษทางอากาศรอบๆตัวได้นั่นเองครับผมต่อไปจะเป็นคำแนะนำที่เก้าก็คือคุณควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอ เรื่องนี้ดูเผินๆอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับอาการไอสักเท่าไหร่นะครับ แต่สำคัญมาก เพราะว่าสาเหตุที่ทำให้อาการไอแย่ลงเรื่อยๆ หรือหายช้ามากๆนั้น เกิดจากร่างกายของคุณไม่มีเวลาในการซ่อมแซมตัวเอง เพราะว่าร่างกายทำงานหนักเกินไปจนไม่ได้พักผ่อนนั่นเองนะครับผม ดังนั้นถ้าคุณรู้ว่าตัวเองป่วยหรือไม่สบาย หรือมีอาการไอก็ตาม ผมขอแนะนำให้คุณนอนพักผ่อนให้มากๆและเพียงพอ เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อนและซ่อมแซมตัวเองได้ดีมากขึ้นนั่นเองครับ และสำหรับคำแนะนำสุดท้ายในคลิปนี้ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นเลยคุณควรไปพบแพทย์จะเป็นการดีที่สุดนะครับ เพราะจะได้รู้แน่ชัดได้เลยว่าอาการไอของคุณนั้นเกิดจากอะไรกันแน่ เพราะบางครั้งการไอนั้นไม่ใช่แค่ไอธรรมดาธรรมดาก็ได้ อาจจะเป็นอาการของโรคอื่นๆก็ได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นการไปพบแพทย์จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ผมขอแนะนำว่าถ้าหากคุณมีอาการไอมากขึ้น หรือไม่ดีขึ้นเลยภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ผมขอให้คุณรีบไปปรึกษาแพทย์จะดีที่สุดนะครับ ผมหวังว่าคุณคงจะชอบคลิปนี้นะครับ ผมขอให้คุณติดตามช่องนี้และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไป ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ